สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ ในช่องนัทรถสวยมือสองนะคะ สวัสดีพี่พี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้นัทมีรถสวยๆอีกหนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกันนะคะ เป็นรถ Toyota Camry 2.0G ปี 2015 นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 599,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เป็นรถหรูหราสไตล์ผู้บริหารนะคะ สวยทันสมัยเลยนะ ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ ติดต่อหานัทได้เลยนะคะเบอร์โทร 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ นัทยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสเลยนะคะ เดี๋ยวนัทนะคะจะพาไปชมรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นรถสีบรอนซ์เงินสีสวยๆ ดูแลง่ายอีกหนึ่งคันไปใช้งานเลยนะคะ ป้ายทะเบียนนะคะ ได้เป็นป้ายนี้เลยนะ 4กไก่ทอฐาน 3039 กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้านะคะ จะเป็นแบบโครเมียมโคมไฟคู่หน้านะคะ เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ลูกแก้วกลมๆ ใสๆ สวยๆ เลยนะคะ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กันชนด้านหน้านะคะ ฝั่งละ 1 จุดเลยนะคะ ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นล้อแม็กจากโรงงานนะคะน็อต5รูโลโก้ตรงกลางนะคะ ยางรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นยางรถปี 2021 เลยนะคะ ยางปีใหม่ๆ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ ช่วงล่างของรถนะคะ สภาพเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ มาตรงกระจกมองข้างนะคะ คันนี้นะคะได้เป็นกระจกมองข้างแบบปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะ ในส่วนของมือจับประตูสีด้านนะคะ เขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของเส้นโครเมียมเส้นใหญ่ ๆนะคะ ผ่ากลางตรงมือจับประตูนะคะ ดีไซน์มาสวยงามนะคะ ในส่วนของกระจกนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ คันนี้นะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันสวยๆเลย ห้ามพลาดกันเลยนะคะ มาต่อกันที่ช่วงล่างด้านหลังนะคะ ช่วงล่างด้านหลังคันนี้ก็ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ ลูกค้าสวยๆเลยนะคะ เพชรยนต์นะคะคัดรถคุณภาพเกรด A มานำเสนอขายให้ลูกค้าได้เลือกซื้อกันนะคะ เรื่องของโครงสร้างเนี่ยไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ ไฟด้านท้ายนะคะ ดีไซน์มาสวยงามเลยนะคะ ด้านล่างมีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กันชนนะคะ ด้านหลัง 4 จุดกันเลยนะคะ โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกด้านหลังติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะคะ ใครที่ มองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะคันนี้นะคะ Camry นะคะหรูหราทันสมัยนะคะ ขับรถกันได้ทุกอาชีพเลยนะคะ เป็นรถสไตล์ผู้บริหารสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าประวัติเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปี 84 งวดเลยนะคะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อหานัดได้เลยนะ เบอร์โทร 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมรายละเอียดภายในของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดภายในของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าภายในตกแต่งเป็นโทนสีเบจนะคะ ฟังก์ชันเนี่ยก็ถือว่าได้มาครบเลยนะคะ ในส่วนของมือจับประตูด้านในนะคะ เป็นแบบโครเมียมนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกนะคะ ปรับออโต้ทั้ง 4 บานเลยนะคะ แล้วเขาก็ตกแต่งเป็นแถบลายไม้นะคะ ดีไซน์มาหรูหราทันสมัยเลยนะคะเครื่องมาด้วยนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะคะ คันนี้นะคะจะเป็นกุญแจ keyless ปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ มีระบบกันลื่นไถลนะคะ ระบบเตือนกันชนมีให้ครบเลยนะคะ พวงมาลัยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ ฟังก์ชันเนี่ยถือว่ามาครบเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มีในส่วนของ Cruise Control ด้วยนะคะ หน้าจอนะคะคันนี้นะคะเลขไมล์ก็ไม่เยอะมากนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวให้ดูใบสคบนะคันนี้นะคะเลขไมล์จะอยู่ที่ 168,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้เลยนะคะ เครื่องเล่นเสียงก็เป็นแบบวิทยุ FM CD USB AUX ได้ปกตินะคะแอร์เป็นแอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าคนตรงกลางก็ตกเป็นลายมานะคะ ดีไซน์มาสวยนะแล้วก็มีในส่วนของไฟฟ้าด้วยนะคะลูกตรงนี้จะปุ่มในส่วนของม่านไฟฟ้าด้านหลังนะคะ ลูกค้า มีม่านไฟฟ้า ม่านบังแดดด้านหลังให้ด้วยนะคะ สวยๆเลยนะ คันนี้นะคะ ลูกค้าถือว่ามาครบเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ลูกค้าเขาจะเป็นในส่วนของที่ชาร์จแบต iPhone นะคะ ลูกค้ามีแท่นชาร์จแบต iPhone ให้ด้วยนะคะนี้คือแบบมาครบเลยนะคะคอนโซลเขาก็ตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นลายไม้อีกเช่นกันนะคะฝ้าเพดานนะคะ ไม่มีร่องรอยของการขีดเขียนหรือลงอักขระยันต์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่เก็บแว่นตานะคะ ไฟติดครบทุกดวงนะคะ ลูกค้าสวยๆเลยห้ามพลาดเลยนะคะ ในส่วนของเบาะรถคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ลูกค้าคันนี้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะ เบาะแน่นๆ เต่งๆ ตึงๆ เลยนะคะ ไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะคะ ไม่เหี่ยวไม่ย่นด้วยนะคะ ได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันรับประกันได้เลยนะคะ มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังเขาก็มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้สองฝั่งนะคะ ไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ มีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะคะ นั่งกันเย็นๆเป่าสบายๆเลยนะคะ ในส่วนของเบาะตรงกลางนะคะ ลูกค้าก็สามารถดึงลงมานะคะ เป็นที่พักแขนนะคะ ที่วางแก้วน้ำได้อีกเช่นกันนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะเขาก็สามารถจะเปิดทะลุไปในส่วนของห้องเก็บสัมภาระได้ด้วยนะ มีช่องลับให้ด้วยนะคะ ลูกค้าคันนี้สวยเลยนะคะ ในส่วนของกระจกด้านข้างทั้งสองฝั่งนะคะ ลูกค้ามีที่บังแดดให้อีกเช่นกันนะคะ อันนี้จะเป็นแบบเปิดขึ้นเปิดลงเองนะคะ ส่วนตรงกระจกด้านหลังเนี่ยเขาจะเป็นแบบออโต้นะคะ เป็นม่านไฟฟ้านะคะ ส่วนด้านข้างนี่ก็คือเปิดขึ้นเปิดลงเองเนาะ มาต่อกันที่ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ลูกค้า สำหรับคันนี้นะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังก็กว้างๆกันเลยนะคะ บรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ ถ้าเปรียบเทียบเป็นกระเป๋าเดินทางเนาะก็ใส่ได้อยู่ 4-5 ใบเลยนะคะ บอดี้เดิมๆโครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะคะ ด้านล่างนะคะ ก็มีล้ออะไหล่อุปกรณ์แม่แรงให้ครบเลยนะคะ ลูกค้า สวยๆเลยนะคะ บอดี้ด้านล่างไม่มีคราบสนิมกัดกินนะคะ รอยซีลเดิมๆจากโรงงานนะคะ หัวน็อตนะคะ หัวน็อตด้านหลังนะคะ เดิมๆเลยนะคะ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ รับรองว่าลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ คุ้มค่านะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ใครที่กำลังมองหารถแคมรี่ไว้ใช้งานอยู่นะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนะคะ แอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวนัดนะคะ จะพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์กันค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเครื่องยนต์ VVT-iW นะคะ เป็นเชื้อเพลิงเบนซินขนาด 4 สูบ 2,000 ซีซี 167 แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ สภาพเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆ สวยๆ เลยนะคะ ลูกค้านะคะสามารถตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้เลยนะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องนะคะ รับรองว่าไม่มีแน่นอนนะคะโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ หัวน็อตคันหน้านะคะ เดิมๆสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ จุดมาร์กแต้มสีจากโรงงานนะคะ มีให้เห็นเด่นชัดนะคะ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆจากโรงงานเลยนะคะ หัวน็อตด้านในนะคะ สภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ โลโก้โตโยต้ายังอยู่ฉงวนกันความร้อนนะคะ ก็ยังอยู่นะคะ รับรองว่าคันนี้นะคะ ลูกค้าได้ไปนะคะ คุ้มค่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ได้รับชมคลิปนี้แล้วสนใจรถคันนี้นะคะ Toyota Camry 2.0G ปี 2015 นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 599,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าประวัติเครดิตดีนะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปี 84 งวดเลยนะคะ ใครสนใจก็โทรมาหานัดได้เลยนะคะ เบอร์โทร 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ เข้ามาดูรถจริงได้เลยนะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ก็รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถนะคะ ให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลยสำหรับวันนี้นะคะ นัดต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ